สวัสดีครับ มาดูลาภลอยกันนะครับ ลาภลอยอันนี้งวดที่แล้วนะครับอันนี้ไปล่างนะครับ อันนี้บนยังมานะครับ อันนี้ล่าง ศิลาเลข ศิลาเลขงวดที่แล้วไม่มานะ ศิลาเลขงวดที่แล้วไม่เข้านะ เลขดาราก็ ไม่มา เลขดาราก็หลุด แต่ตรงนี้ มันเยอะนะ แต่มันก็เข้า หนึ่งสอง ก็จับชนกันเลย ไม่มี09นะ ให้ลาบก็ไม่เข้าเที่ยว นอนมาก็ไม่เข้านะครับ นอนมาเนี่ย เกือบ จับวางก็ ไม่เข้า ผลตาทิพย์งวดที่แล้วเข้านะครับ87นะ มีอะไร แพ้อากาศ ยาก็กินแล้วไม่หาย อาจารย์ฟ้าสั่งมาแล้ว งวดที่แล้ว เข้า78วัดดวงงวดที่แล้วเข้านะ ไม่เข้าแค่หลักร้อยตัวเดียว โดยมันหลุด พระบอก เลขพระบอกงวดที่แล้ว ไม่เข้า หลักร้อยก็เหมือนกัน นี่เข้านะ78นะ ดีไหมเป็น9903เลย นี่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว นี่ก็เหมือนกันหลุด ส่วนตรงนี้เข้าตรงๆ09เลยก็87นะ เลขดับก็ที่แล้วหลุด ตรงนี้ อันนี้ก็หลุด ตรงนี้ อันนี้เข้า ยากหมดคนกดยาก ไม่เข้า ตรงนี้มันก็ยังเข้าปกติ ตรงนี้ จับคู่ว่าที่แล้วไม่เข้าเลยนะ ขนาดนี้ยังหลุด หน้านี้หลุดหมดเลยนะครับงวดที่แล้ว ไม่มีเลย มาดูของวันนี้กันดีกว่า นี่ครับ107นะครับงวดที่แล้วให้157นี่ยอนะ กีฬาเลข งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เทียบให้เลยก็ได้อะ ในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้1 มิถุนา อันนี้งวดที่แล้วนะไม่เข้านะครับไม่ออก อะไรนะ3 0 9 8 7ไม่เข้านะ นี่สีอะไร นี่ของงวดนี้นะ นี่ของงวดที่แล้ว อาม่าเอีย นี่ ในงวดนี้นะครับนี่งวดที่แล้ว เลขนอนมา ได้ก็ได้โค้ง เลขนอนมางวดที่แล้วไม่เข้านะครับจับวางก็เหมือนกันจับวางก็ไม่เข้านะ บรรยายเอาดีกว่า โอ้ ตาทิพย์งวดที่แล้วเข้า87นะครับ อาจารย์ฟ้าสั่งงวดที่แล้วเข้านะครับเข้า78 87เข้า87หน้านี้งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะครับเข้า78นะ รับรอยปักทอง ส่วนหน้านี้งวดที่แล้วเข้า87เหมือนกัน วัดดวง เอ้ยโดนมา หน้านี้ไม่เข้านะครับวันที่แล้วหลุดนะครับ เลขผาบอก เลขผาบอกงวดที่แล้วไม่เข้าเหมือนกัน หน้านี้ก็ไม่เข้า รับรอยปักหลักงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะ ดูวิ่งงวดนี้กลับมาเดินไหม หน้านี้อย่ามองข้ามงวดที่แล้วเข้านะ เข้าทั้งบนและล่างเลยนะ นี่นะงวดที่แล้วนะ ส่วนเลขดับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ ฝันดีฝันดีงวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับ ไม่มี09ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าเลยตัวนี้เลยนะครับ แล้วแต่คุณโจร ส่วนตรงนี้ไม่เข้าหรอกครับไม่เคยเข้าเลยนะ แสนเฮงแสนเฮงงวดที่แล้ว เข้า87นะครับแสนเฮง ให้ดูข้อมูลตรงนี้นะ8261อันนี้ที่468นะครับ มาทุกงวดนะครับ นี่เลยครับแคปหน้าจอไปเลย แคปไปเลย อันนี้คือของงวดที่แล้วนะครับ อันนี้คือของงวดนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ